เมื่อกี้นี้ผมเห็นคาราวานกองถ่ายนะกองถ่ายหนังด้วยนะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเขายังอยู่ไหมแต่น่าจะอยู่ถ่ายทั้งวันนะครับถ้าเขาไม่เปลี่ยน location ก่อน นี่นะมาเต็มทีมเลย full team เลยฮะใหญ่มาก อยู่ไหม ไม่อยู่อ๋ออยู่ครับนู่นนะฮะ เห็นไกลๆนู่นละ นู่นเนี่ยอยู่ไกลๆนู่นนะ อือฮึ คาราวานถ่ายหนังนะครับ ไม่ใช่ The Fast 10 นะ <laughs> ถ่ายทำตรงไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็เห็นใส่ชุดทหารมีคุณยิงคุณนินด้วยนะครับ สุดยอดเหมือนกันนะครับ เขาคงจะเตรียมตัวถ่ายทำกันอยู่นะครับนี่ ก็เกี่ยวอะไรกับ ทหารนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่มันยัง ไม่รู้ว่า location เขาถ่ายนี่ตรงไหนนะ <laughs>
그거 사자, 우리 엄마.
นะครับ เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันก่อนครับเป็นร้านจำปงนะครับเขาว่าร้านนี้เด็ดและอร่อยมากนะครับ
배고픈데 다 됐다.
มาลอง
아, 나 너무 배고파.
ราคาไม่แพงครับมี19,000 6,000นะตามเมนูกันไปนะครับ จริงๆอร่อยมากนะ ก็เขาบอกว่าเป็น original ของ สาขาที่ผมไปกินแถวธงรักษานะฮะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู มาแล้วนะครับ ความอลังการนะครับ
냄새 좋은데? 낙도? 엄마, 봐봐.
อันนี้
주문 낙지야, 나 낙지 먹을래.
ของผมคือ ให้มูลจำปงนะครับ มีไข่บีด้วย มีปลาหมึกด้วย
와우. 나 수술을 다 없애야 돼. 수술을 다 없애야 돼.
ครับเดี๋ยวกินก่อนนะครับ
욕하고 일어나지 말고. 그 해주는 사람, 죄송한데요. 너무 커서 못하겠어요. <laughs> 이러는 거 아니야?
재밌어?
มาว่างมาว่าง ตอนนี้เรากำลังจะไป โรงงานผลิต ไวน์ เพราะมูจูนะครับมีองุ่นเยอะมาก ก็เลยมีโรงงานผลิตไวน์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในที่ที่เราจะไปนั้นมีอะไรอยู่บ้างนะครับไปเจอกันละครับมาถึงจุดหมายปลายทางของเราต่อไปนะครับนี่คือ Wine House บ้านไวน์นะครับบ้านไวน์ เป็น แหล่งผลิตที่ผลิตไวน์ที่หนึ่งนะครับ โอ้โหอยู่บนยอดเขาเชียว นี่เป็นบนยอดเขานะครับ ต้องมีการซื้อ ticket เข้าไปนะครับ ที่นี่เป็นที่ที่ผลิตไวน์แล้ว เป็นน้ำที่ บริสุทธิ์นะฮะ พูดง่ายๆว่ามันน้ำที่ผุดมาจากใต้ดินโดยตรงนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับแต่ก่อนเข้าเนี่ย ที่นี่เนี่ยเขาจะซื้อ ticket ก่อน นะครับ เข้านะฮะเราเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ลืมกดถ่ายทางเข้าเนี่ย เขาจะมีบอกเป็นบอร์ดบอกนะครับว่าพันธุ์องุ่นยังไงเป็นยังไงที่ไหนการผลิตเป็นยังไง นะฮะเราใช้พันธุ์องุ่นของอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีองุ่นอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ รายละเอียดมีบอก การผลิตองุ่นต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะฮะ และนี่คือเส้นทางการเข้านะครับโอ้โหเย็นนะข้างในนี้เย็นเพราะ นี่ถือเป็นถ้ำนะฮะเป็นถ้ำครับเป็นถ้ำข้างล่างเนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดิน ขอแซงกลุ่มนี้ไปก่อน มันจะชนะเยี่ยวจะทำได้ เราเดินแซงมาก่อน นี่ การประดับประดาการตกแต่งนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะและเย็นนะนี่เย็น ถือว่าใช้ได้ นี่ มูจูนี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่ขึ้นชื่อนะครับในแหล่งท่องเที่ยวนี่คือมูจูรีสอร์ทนะครับ มูจูสกี ที่มีเคเบิลขึ้นไปบนยอดเขานะแล้วเป็นธารน้ำนะครับตรงนี้ ฤดูแต่ละฤดูเนี่ยที่มูจูเนี่ยเขาจะมีบอกไว้แบบนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าซ้ายมือที่เห็น แก้วไวน์นะแก้วไวน์เรืองแสง ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟประดับประดา ไปเราเดินดู เย็นสดชื่นฮะ ข้างในนี้อากาศเย็นนะฮะ ไม่ร้อน ถังไวน์นะครับ น่าจะไม่ใช้แล้ว นี่เป็นภาพ ประติมากรรมเก่าๆนะครับของชาวมูจูนะครับก็คือชาวจังหวัดมูจู สมัยก่อนนะฮะ เล่าเรื่องราวประวัติ เนี่ยบนยอดเนี่ยบนยอดมูจูนะฮะ บนยอดมูจูจะเป็นอย่างนี้นะนี่คือทิวทัศน์ วิวข้างบนนะฮะ ยังไปต่ออีกได้นะฮะที่หน้าไวน์เนี่ย หน้าโรงงานผลิตไวน์เนี่ยยังไปต่อได้นะครับ ขึ้นไปบนจุดสูงสุด ทางเข้าลึกเหมือนกันนะครับ ถืออยู่ในลึกมาก ใต้ดินนะ ตัวนี้จะชื้นนะครับเป็นน้ำนะครับเป็นชื้นพื้นนี่เป็นน้ำนะฮะ มีความชื้นมีความเย็น ควบคู่ไป ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ที่ที่ถ่ายรูปก็แล้วกัน ใครอยากจะมาถ่ายรูป ตรงต่อไป ตอนนี้เราเข้ามาถึงส่วนที่ น่าจะเป็นคล้ายๆว่าล็อบบี้นะครับ <coughs> คล้ายๆว่าล็อบบี้ นะครับ ที่ที่ขายไวน์ตรงนี้นะครับตรงนี้ จะมีไวน์จำหน่ายนะครับไวน์แต่ละสายพันธุ์จำหน่ายอยู่ตรงนี้นะฮะ มีไวน์ให้เลือกเยอะ เป็นไวน์ที่ประดิษฐ์ของจากที่นี่นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นไวน์ของที่นี่ ตัวนี้จะเป็น red wine นะครับ น่าสนใจ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่ นิดนึง คาเฟ่เครื่องดื่ม ส่วน ตัวนี้คือ หมดแล้วนะครับ เป็น เหมือน เราต้อง เข้ามาชิมเข้ามานั่งดื่มคาเฟ่ข้างในนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของ นี่ฮะ ตัว red ตัว red
아니야, 아니야. 난 아니야.
아니 왜 이렇게
나는 아니야.
똑같아?
내 맛은 아니야. 똑같은데.
อ๋อ 똑같아요
응.
จะเป็นตัวนี้นะฮะ เมื่อกี้นี่ชิมตัวไวน์ ตัว dry ตัวนี้ไปอร่อยฮะ
응.
ตัวนี้อร่อย
응.
ตัวนี้อร่อย
응.
เดี๋ยวมาลองชิม dry ตัวนี้ดู
아, 이건 우리 남편이 좋아하는 맛이야. 그건 자기가 좋아하는 거야. 응. 약간 딱 먹었어. 매운 톡 쏘는 맛. 그치? 이게 훨 씬 나?
อืม 세게는 사람은 좋아해요. 왜?
응.
이거는 오케이.
저는 화이트 와인 좀 sparkling 좀 먹은 것 같아요. 달콤한 거. 없어요? 그럼 화이트 와인 좀 달콤한 거.
화이트와인은 사과예요.
달콤한 거.
อร่อยนะ
와인은 못 먹어지 몰라서.
เนี่ย ผมว่าจะเอาตัวนี้แหละ
무슨 맛이야?
อร่อยดี
술 맛,
ใช้ได้อยู่
무슨 맛이야?
그래.
이거 하나야.
이런 게 좋아. 그거 하나?
이거 하나야.
냄새 맡아. 냄새 진짜.
이거 뭐야? 드라이. 이거 한 번 아니 아니 아니.
먹었어? 맛있어?
เดี๋ยวมาลองชิมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะ ที่นี่คือมูจูนะนี่ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ จะมาลองดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะรสชาติ dry เมื่อกี้เนี่ยที่ผมลองชิม dry ตัวนี้อร่อย dry ตัวนี้จะอร่อย มาลองดูตัวนี้นะ
맛있어? 응?
우리가 나랑 안 똑같아요. 베트남.
저희 영어 공부 쉽지 않아서.
You speak Korean? No. Where you from? Indonesia? อ๋อ <laughs> อ๋อ No, I Thai, Thailand. Yeah. <laughs> สวัสดีครับ
어, 뭐야, 이거 좋아?
You want to buy?
Yeah, but we cannot decide which one. So do you have any recommendation?
โอเคครับ สรุปแล้ว เราได้มาสองตัวนะครับ คือเราได้ตัวนี้นะครับ เราได้ตัวนี้เป็น dry นะครับ ตัวนี้จะโอเคนะครับสำหรับตัวรสชาตินี่จะโอเคนะครับ แล้วผมก็จะเลือกสองตัวนี้ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ได้เลยถือว่าโอเคนะครับ เราจะกิน dry แค่สองตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมยังไม่ได้ลอง test ดูนะครับว่ามันจะรสชาติมันเป็นยังไงนะครับ
대놓고 깔고
ตัวนี้ก็เป็น red dye นะครับ
한국 사람들이 제일 착해. 어디 가도.
누나, 제가 이거 한번 테스트.
엄마 또 먹어도 되지?
진짜 제가는 시라는 좋아요. 시라.
아까 얘기한 매콤한 거랑 시고 매콤한 거.
이거
아까 맛 안 봤잖아.
right? 이거도 좋아. 이거도 좋아.
지금 이거는 안 단 거. 달지 않는 것만 보고 싶으면 제가 안 단 것만 보여줄 거고 저쪽에서는 그냥
ส่วนตัวนี้นะครับ พี่เขาจะให้ลองชิมนะครับ
보통 나가는 게 sweet
ให้ชิมตัวมูจูตัวนี้นะครับ ให้ลองชิมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ dry เหมือนกัน
드라이를 조금 가서 보여드릴게요.
드라이 시험해 볼 수 있어요?
운전 아까 해야 되니까.
อร่อยครับ ใช้ได้ ผมจัดไป2ขวดนะครับ ที่นี่ เป็นไวน์ของประจำจังหวัดมูจูนะครับ ถือว่าอร่อยแล้วก็ใช้ได้นะครับอันนี้เนี่ยป้า โอเคนะครับ เพราะว่าตอนนี้แฟนผมก็ไปเป็นผู้ช่วยชาวฟิลิปปินส์นะฮะ <laughs> ในการเลือกซื้อของ เพราะจะมีชาวฟิลิปปินส์2คนนะเข้ามาที่นี่
Mix.
응, mix.
Ah, so this
응.
치즈? อ๋อ 치즈. ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกไวน์ที่ผสมชีสนะฮะ
It's okay. Yeah, okay, thank you.
แกครับซุ้มนี้ก็ จะเป็นชีสนะครับ ชีสที่กินกับไวน์ เป็นชีสเฉพาะนะฮะ ชีสเฉพาะที่จะกินกับไวน์ได้นะครับ นี่นะฮะ shelf นี้
13,000원이고요. 요거는 그냥 찢어 드셔도 되고, 근데 얘는 모짜렐라 치즈이기 때문에 데우면 훨씬 더 맛있어요.
เอาละครับ ถ้าใครมาเที่ยวมูจูนะครับ อยากจะมาลองแวะชิมไวน์นะครับ อยากจะมาลองแวะซื้อไวน์ที่นี่ก็สามารถแวะมาได้นะครับ ก็ มีไวน์ให้เลือกเยอะ นะพอสมควร ก็จะมีประมาณแค่มี dry กับ sweet แค่นั้นนะฮะ ส่วนพวก Sauvignon Blanc อะไรพวกนี้ชีโรงชีราดอะไรจะไม่ค่อยมีนะฮะ ที่นี่ ก็จะมีแค่ เป็นเฉพาะสายพันธุ์นะครับ เฉพาะรสชาติ ของประจำมูจูที่นี่นะครับ ถ้าใครมีเวลาก็แวะขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้ามีรถส่วนตัวก็ดี <laughs> เพราะว่าทางขึ้นเขาเนี่ย ผมว่า ไม่มีรถประจำทางมาแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คงน่าจะเป็นรถ เช่านำเที่ยวหรือนั่งแท็กซี่ขึ้นมานะครับ อะไรประมาณนี้ก็คงเข้ามาเลือกซื้อไวน์นะครับ แล้วก็กลับประมาณนั้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราออกไป ต่อกันข้างนอก มีอะไรน่าชม มีอะไรน่าดูกันต่อ เดี๋ยวไปตามกันครับ